ไม่ต้องง้อน้ำมันกันอีกต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับมาชมเครื่องเลื่อย แบตเตอรี่ไฟฟ้ายี่ห้อ S Power นะครับ ขนาด สิบแปด โวลต์ ครับ สอง แอมป์ครับ ครับ สวัสดีครับ จากเพจร้านกวงฮวดมอเตอร์นะครับอ่า วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสินค้านะครับ ชิ้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเป็นอะไรเรามาลองไปตามไปดูกันครับผม อ่านะครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็น เลื่อยโซ่ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ S Power นะครับ ตัวนี้จะเป็น เลื่อยแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ สอง แอมป์ ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องเขามีอะไรให้บ้างครับ เดี๋ยวก็เอี่ยวไปก่อน อ่าในกล่องเขาจะมีเลื่อยนะครับ หนึ่งตัว มีโซ่นะครับ โซ่นี้เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ ถูกกฎหมาย ครับ เพราะกฎหมายปัจจุบันนี้ให้ใช้ได้แค่ สิบเอ็ด นิ้วไอ้ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับ ห้ามเกินนี้ ครับ ตัวนี้เป็นโซ่ขนาด สิบ นิ้ว ยี่สิบ ยี่สิบ ฟัน ครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีบาร์ขนาด สิบ นิ้วให้หนึ่งอันนะครับ อันนี้จะเขียนบอกไว้นะครับ บาร์ขนาด สิบ นิ้ว อันนี้พลาสติกเก็บบาร์ครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์ฮาวนะครับ โอเค ยี่ห้อ S Power ครับ เลื่อยตัวนี้ก็หลักการทำงานก็จะคล้ายแบบเครื่องยนต์ครับ แต่สบายกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องผสมน้ำมัน หลักๆตัวเครื่องนะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าเขามีองค์ประกอบอะไรบ้างอ่าตัวนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันเบนซินครับ เสียบแค่แบตคือใช้ได้เลย แบตเวลาเอาเข้าเอาออกนะครับ เขาจะมีล็อกของเขาครับ เวลาออกเราแค่กด ครับ เวลาเข้าเราก็ยัดเข้าไปเลยครับ เรากดนิดนึงช่วยเขาจะได้เข้าง่ายหน่อย นี่ครับ อ่ะเวลา ใช้งานครับ พวกนี้เบามากครับ น้ำหนักเบามาก นิ้วก้อยนิ้วเดียวก็ยกได้ครับตัวนี้ น้ำหนักเบากว่าเลื่อยยนต์เยอะครับ อ่ะหลักๆนะครับเขาจะมี safety นะครับ safety ตัวที่หนึ่งก็คือนี่ตัวบัง บังโซ่ ถ้าเราดันออกไปด้านนอกนะครับ เรากดยังไงก็ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้งานครับ เราต้องกำเข้ามาก่อน พอกำเข้ามาเสร็จปุ๊บสังเกตด้านบนจะมี safety อีกหนึ่งตัวครับ ถ้าเราไม่กดครับ เขาจะกดคันเร่งไม่ได้ เราต้องกดเข้าไปก่อน เราถึงจะกดคันเร่งได้ ประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูวิธีการประกอบครับ วิธีการประกอบนะครับตัวสีดำจะเป็นน็อต สำหรับขันให้แน่น ตัวสีแดงจะเป็นตัวตั้งโซ่ครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดประกอบดูครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้เลยครับหลังจากที่ขาดไปนานครับ เป็นสินค้าขายดีครับตัวนี้ เพราะว่าเรารอมาหลายเดือนมากครับช่วงก่อนขายไปแล้ว อ่านะครับบาร์ บาร์เนี่ยครับเขาจะมีล็อกของเขาสังเกตดูนะครับนี่เขาจะมีล็อกของเขา แล้วก็มาใส่โซ่ก่อนครับโซ่นะครับเวลาใส่ดูด้านฟันด้วยนะครับด้านคมด้านแหลมให้อยู่ด้านนอกให้ให้แปด้านหน้านะครับ ด้านแหลมโซ่อันนี้เขาเรียกตีนโซ่นะครับให้เข้ากับร่อง ร่องตัวสเตอร์ ร่องสเตอร์ที่ใช้ในการขับโซ่นะครับแล้วก็ใส่บาร์เข้าไปให้ตรงล็อกครับ แล้วก็จับโซ่เข้า เข้าในบาร์นะครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวทำคนเดียว โอเคแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับเขาจะมีน็อตล็อกตรงกลางเห็นไหมครับใส่ให้ตรงรูนะครับ เดี๋ยวไม่เข้า ชึบชึบ อ๋อ อ่าพอเราใส่เข้าไปเราอย่าเพิ่งไปขันแน่นมากนะครับ พอเราปึ๊บเรามาตั้งตัวสีแดงครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับโซ่ยังไม่เข้าที่ โซ่เขาตกมาด้านล่าง อ่าโอเคเข้าละ อ่า นี่นะครับเราก็ตั้งตัวแดงสังเกตดู พอเราตั้งตัวสีแดงนะครับ โซ่เขาจะตึงขึ้น อ่า นี่นะครับ พอเราตั้งตัวสีแดงโซ่จะตึงขึ้นนะครับทีนี้เราต้องสังเกตดูนะครับว่าโซ่ให้เขาเข้าล็อกดีๆนะครับเขาจะมีล็อกของเขานะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่เข้าล็อก โอเค ถ้าเราตั้งตัวสีแดงได้ที่แล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ ก็อย่าตึงมากครับอย่าตึงมากอย่าหย่อนมากครับถ้าตึงมากเราก็ต้องเอาออกนิดนึง แล้วก็ขันตัวสีดำให้แน่นครับ อ่าอันนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนใช้งานจริงทุกครั้งนะครับอันนี้เราจะเทสให้ดูเฉยๆอย่าลืมนะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นได้หมดครับเอาน้ำมันเครื่องมาใส่ก็ได้หรือจะซื้อเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่น้ำมันอเนกประสงค์ใส่ได้หมดนะครับ เวลาจะใช้งานครับ ข้อควรระวังนะครับการใส่เสื้อผ้าก็ช่างครับอย่าให้ระโยงระยางอย่าให้มาเข้าโซ่ได้นะครับ โอเคอ่าที่ใช้งานครับเรากำปึ๊บอันนี้เรากำเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็ความเร็ว ความเร็วของโซ่นะครับหนึ่งวินาทีนะครับโซ่จะหมุนไปได้ไกลถึง ห้าจุดหก เมตรนะครับต่อหนึ่งวินาที นี่ประมาณนี้ครับ อ่าทีนี้เวลาเราจะเลิกใช้งานทุกครั้งหรือว่าเราจะพักดื่มน้ำอะไรก็ช่างครับสิ่งที่ควรทำอันดับแรกคือล็อกไว้ นี่ครับล็อกไว้ แล้วเขาจะกดไม่ได้ เป็นสวิตช์ครับ เวลาจะใช้งานเราถึงมากำ หรือถ้าเราเจอจังหวะพลาดพลั้งเราควรจะจับครับมือด้านซ้ายครับควรจะอยู่ใน ร่องตัวจับ เพื่อที่จะเอา ข้อมือครับไปชน ครับบางครั้งเขาก็ดีดขึ้นมานะครับ ชนไว้แล้วเขาก็จะไม่ทำงานครับเป็นการ safety ตัวเองด้วยครับ วิธีดูแลรักษาก็ไม่ยากครับพวกนี้แบตเตอรี่ลิเธียมก็ทนอยู่แล้วครับ นานๆครั้งก็ สักเดือนหนึ่งก็ลองเอาออกมาชาร์จดูหรือออกมาใช้ดู เวลาชาร์จต้องชาร์จให้เต็มทุกครั้งนะครับ วิธีการชาร์จครับนี่ แกะออกมาครับเขาจะมีช่องเสียบอยู่ด้านหลัง นะครับหัวชาร์จ ครับตรงนี้ แล้วก็เสียบชาร์จ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กเราปกตินะครับ โอเคทีนี้วิธีรักษาตัวเลื่อยครับ ก็หลักๆทำความสะอาดครับเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ โซ่ก็ ถ้า ฟันยังเหลือเยอะเราก็สามารถใช้ตะไบตะไบได้นะครับแต่งได้แต่งให้เขี้ยวคมได้ถ้าในกรณีโซ่ไม่คมนะครับไม่งั้นก็ตัดไม้ไม่เข้าครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเป่าฝุ่นมอเตอร์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยแค่นั้นครับเช็ดถูทำความสะอาด น้ำมันหยอดโซ่ก็อย่าลืมเช็คครับ เอาค้างไว้อย่างนี้เลยก็ได้ครับน้ำมันหยอดโซ่ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับตัวนี้ โอเคครับผมก็มีเท่านี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเขานะครับ นี่ตัวนี้เป็นคู่มือ อ่าถ้าสนใจยังไงนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีนะครับ รีวิวเครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่อีกนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันครับ S Power ก็เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้าได้นะครับ ก็ราคานะครับ เดี๋ยว จะแปะไว้จะแปะลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับ ก็ยังไงไปติดตามกันได้นะครับ เรื่องราคา โอเคครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านกวงฮวดมอเตอร์นะครับ หรือติดตาม ผ่านเพจ ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ได้นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องง้อ อ่าน้ำมันกันหมด <laughs>